สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม XobazJr กับเกม LineRangers นะครับ ก็ห่างหายกันไปนานสำหรับการลงคลิปปกตินะ เนื่องจากไม่ค่อยว่างนะ เพิ่งจะสอบปลายภาคเสร็จนะครับ แล้วก็ ในส่วนของเรื่อง การ ต้องไปเข้าค่ายอีกกีฬาสีอีกนะ มันก็ทำให้ผมยังไม่ว่าง นะ แล้วก็ปัญหาอะไรจิ๊บจ้อยนะครับผมในครอบครัวอีกก็ มันเลยไม่ค่อยว่างทำคลิปสักเท่าไหร่นะครับ แต่วันนี้ว่างนะ ก็เลยอยากจะรีวิวเรนเจอร์ตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมเพิ่งจะสุ่มได้แล้วก็ ยังไม่เคยหยิบมาใช้เลยก็คือตัวนี้ฮะ ก็คือ Black Jersey นะครับผม Black Jersey Brown นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ หลายคน หยิบมาใช้กันนะครับ เนื่องจากบางคนก็ไม่มีตัวคิริวใช่ไหมแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยตัวคิริวก็ ถูกถอดออกไปแล้ว แต่มันก็ยังใช้งานได้อยู่นะหมายถึงว่าถอดออกในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่ามันใช้งานไม่ได้นะหมายถึงว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับผม ไม่หยิบมาใช้แล้ว เพราะว่ามันเป็นตัวที่เก่าแล้ว พอแบบมันไม่ได้เก่งเหมือนเมื่อก่อนเนี่ย มันก็มีตัวอื่นมาแทนนะ แต่ตัวนี้นะครับมีความพิเศษก็คือ damage ที่แรง แต่ว่าข้อเสียเลยคือ skill ทะลุอมตะของพี่แกเนี่ยไม่กระเด็นถอยหลังเหมือนกับคิริวนะ แต่ว่าเปลี่ยนจากกระเด็นถอยหลังเป็น ลบ debuff ฟื้นฟูออกนั่นเองนะ ซึ่งมันก็ดีเหมือนกันนะสำหรับใครที่รำคาญพวกตัวแบบ ที่มันอามาเทสึนะพูดอย่างนี้ก็ได้ง่ายๆนะ ก็เมื่อกี้ไปนั่งฟาร์ม stage พิเศษมานะครับ ลืมดูเงินตัวเองไม่พอนะ โอเค เดี๋ยวมาอัพเวลกันก่อนแล้วกันนะครับ อัพมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับSuper Dark Brown นะ เมื่อกี้ชื่ออะไรนะ มันชื่อ Black Jersey Brown นะ พออัพมาเนี่ย เป็นร่าง Ultra ก็เปลี่ยนชื่อเป็น Super Dark Brown นะครับ ตัวนี้นะครับ skill แรกก็เป็น skill สร้าง damage นะครับผมทะลุอมตะนะ แล้วก็ skill hyper นะครับผม skill Ultra นั่นแหละ ก็จะเป็นการบวกเลือดนะครับผม 300%นะ แล้วก็ทำให้วิ่งไวนะครับ 120%นะ แล้วก็ Area Physical Def เนี่ย น่าจะเป็นค่าหลบหลีกนะ เพิ่มค่าป้องกันอะไรพวกเนี้ย 30,000 หน่วยนะครับผม ก็ cooldown 10 วินะ ประมาณนี้นะครับผมว่าเดี๋ยวไปลอง damage ใน stage หลักก่อนดีกว่านะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันก่อนนะ ในการกดเอาตัว buff อมตะมาตัวหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็นี่ buff ไปนะ แต่ไม่มี buff วิ่งนะตัวโคนี่นะครับ โอเค ฟึบมา skill ไป พอตอดนะ พอตอดได้นะครับ นี่ โดนก็มีตายนะครับผมนะ ไม่ได้ถึกมากนะ ผมไม่ได้ใส่เกียร์อะไรให้มันถึกขนาดนั้นไง โอเค แต่โคนี่นี่ยืนนาน ยืนถึกเหลือเกินนะ ตัวมันถึกอยู่แล้วนะครับผม ไม่ต้องแปลกใจไปนะ โอเคครับ damage ก็ พอตอดนะมันพอตอดได้ครับแค่นั้นแหละ ไม่ได้มีอะไรมากนะ ตัวพอตอดเฉยๆนะแบบเอามาแบบว่าล้างปั๊บอมตะเฉยๆอะไรเงี้ยหรือเอามายืนยื้อ เฟี้ยวๆไปงั้นนะฮะ แต่ว่าผมไม่ค่อยอยากหยิบตัวนี้มาใช้นะครับเพราะว่ามันทับตำแหน่งในทีมผมแต่ว่าที่หยิบ อัพมาเนี่ยเพราะว่าจะเอามาทำคลิปเฉยๆนะครับลง YouTube นะ เดี๋ยวไม่มีคลิปลงแล้วช่องจะล้างก็แค่นั้นแหละครับผม โอเคประมาณนี้นะพอต่อครับพอต่อได้ครับ อ้าวสัตว์ ระหว่างนี้ก็ต้องมา เล่นเกม L กันก่อนแล้วกันนะฮะ ระหว่างรอแล้วกันนะ ใคร ไม่อยากดูก็ข้ามอะ ไอสัตว์เป็นคลิป LineRangers ที่เล่นเกม L เฮียอะไรเนี่ย ผลักผมทำไม เอา ไอ้เจ๊นี่แม่งเอา อะไรวะเนี่ยแต่ละคนนี่เฮีย ปุ๊บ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  อ้าวชามไปผิดทางแล้วไอ้เฮีย เอ้ยชามว่าวๆอย่างเงี้ยไม่ชอบว่ะ ปุ๊บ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  เอ้ยเตะผมออก เตะผมออกทำไมครับแล้วก็ skill ที่อันนี้อีกนะครับ ปุ๊บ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 ไปนะครับมันก็จะประมาณนี้เห็นปะ คือ skill มันจะแรงกว่าเดิมนะเวลาแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าเนี่ยนะครับ ชึบชึบชึบชามชามชาม ชามไม่โดนฮะ อู้ อ้าวตายอยู่ดีนะ โอลาฟจ้า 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 เรียบร้อยโคตรแรง โอเคแตกอยู่ ก็มีประเด็นอะ โอ้โหไปเลยโอ้ยเกือบ ดึงมา เรียกพ่อได้เลยลูก ตูมไป อะไรก็ไม่รู้ เป็นการที่แบบปัญญาอ่อนจริงๆอ้าวสัตว์เรียบร้อยกูไม่ได้จะตีป้อมไหมล่ะ skill passive ไปโดนป้อมเนี่ยกลับมาที่เกม LineRangers กันดีกว่านะ มา ทดสอบกันนะครับผมใช้งานได้ไหมนะ ฝ่ายตรงข้ามเขาก็มีเหมือนกันนะครับ โอเค เขาก็มีหรือเขาก๊อปวะก๊อปมั้ง <laughs> เอ้ยมีนี่หว่าเป็นร่าง hyper นะผมไม่ได้อัพเป็นร่าง hyper เขามีอยู่แล้วนะ โอเคมาดูกันว่า จะเจ๋งไหมนะครับผมจะแบบเห็นผลอะไรขนาดนั้นไหมนะ ถ้าไม่เห็นผลอะไรมากก็ไม่เป็นไรครับถือว่าเหมือนแบบ1วันกับเกม LineRangers เฉยๆก็พอนะ เฮ้ยแต่ทีมผมเหมือนจะแข็งมากขึ้นนะแต่ไม่ได้หมายถึงว่าแข็งเพราะไอตัว บาว อะไรวะเจอเซ่นะครับผม แต่ว่าก็โอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ยโดนสตัน โอ้โห หายไปหมดเลย โอเค เราไม่พัดแช่ละไม่ไหวนะ รอ damage สะสมดีกว่า เป็นไง วิธีนี้ โดน stun ไปดิหากูโอ้โห ได้ไหมได้ไหม คือเหมือนจะจัดการได้แต่ก็เหมือนจัดการไม่ได้ไงก็ไม่รู้ โอ้โหแพ้ตัวธาตุไฟนะ damage ธาตุไฟฝั่งตรงข้ามเขาแบบมิลิม ตัวโคตรโกง นะครับ โอเค ไหวไหมเนี่ย ไม่ไหวก็แพ้นะไม่เป็นไรฮะ นี่มันเพิ่งจะ วันแรกของการรี PVP นะ ยังมีเวลาเก็บอีกตั้งเยอะนะครับ โอเค ไม่น่าไหวนะ ฝ่ายตรงข้ามก็ สตันรัวมาก เฮ้ยแต่เหมือนจะไหวนะ โอ้โหจะไหวแต่ก็ไม่ไหวฮะ สรุปเอาไงกับ เอายังไงครับพี่ จะไหวไหม จะให้กดยอมแพ้ไหม เอาไงดี แพ้ไหมเนี่ยเฮ้ยทำไมเหมือนจะชนะวะเอา เดี๋ยวนะ เอาไงเนี่ย จะแพ้ให้ผมไหมหรือจะชนะโอ้โห เหมือนจะพลิกเกมได้นะ โอเคเราสตันด้วยขีปนาวุธเข้าไปหน่อยแล้วกันนะ แต่ Ranger เขายืนกันเป็นกลุ่มแบบนี้มันก็ทำให้เราแพ้ได้เหมือนกันนะ จะชนะที่ไม่ชนะกิซึโนวากล่าวไว้ What the fuck งั้นปล่อยดัดรัวๆเลย เอ้ย ชนะเฉย แต่บาวเจอเซ่ผมเรียบร้อยบาวเจอเซ่หายไปไหนเนี่ย ก็อย่างที่เห็นนะครับว่า มันตายง่ายนะแต่ว่ามันเพราะเกียร์ของผมนั่นแหละแต่เดี๋ยวเราลองตีทีมนี้ดูนะ ทดสอบครับมา กันต่อฮะ ปึ๊บปึ๊บ โอเค buff อมตะไป โฟกัสที่บาวเจอเซ่ครับว่าจะยืนได้นานขนาดไหน หมัดตรงสมางไปหนึ่งทีฮะ โอเค ตายไม่ใช่ตายครับกลายเป็นกล่องตัวตลกไปซะแล้วนะ โอ้โห หลบหลีกต่ำนะครับ แต่ก็ใส่เกียร์หลบหลีกให้มันนะ โอเค ถามว่าคือผมอะไม่ต้องใช้แล้วนะไอ้บาวเจอร์ซี่เนี่ยเพราะว่าทีมผมมีตัวยืนหน้าอยู่แล้วนะ ซึ่งนั่นก็คือดัส นั่นเองนะครับแถมมีมากกว่า1ตัวด้วยนะ นั่นก็คือดัสกับตัวโคนี่นักเรียนมัธยมปลายนะครับ เป็นตัวที่ผมคิดว่าแค่2ตัวก็เกินพอแล้วนะครับถ้าเอามาอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คงจะเวอร์ไปนะ แต่ก็ คือผมก็ยังจะใช้ตัวฮิตากิอยู่เลยนะครับ พี่แกก็ ยืนอยู่นะแต่ว่าอยู่ข้างหลังนะครับผมอาจจะมองไม่เห็นนะ โอเคมากันต่อครับขึ้นลีกละ อันนี้เราข้ามดีไหม เหมือนจะได้นะ ทดสอบกันหน่อยครับไหมครับว่าไทกะจะยังใช้งานได้อยู่ไหมนะครับ เนื่องจากหลายคนถอดออกจากทีมไปแล้วนะซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันยังโหดอยู่นะครับ ไปครับ เอาไฟไป กำจัดธาตุน้ำไง โดนใบไป <laughs> บ่าวเจอเซ่ผม อะไรของมันวะเนี่ย มาตรงสมางทีดิ โอ้โหมาตรงสมางไปไม่เห็นอะไรเลยนะฮะมันไม่ได้ผลักกระเด็นไงมันก็เลยไม่ได้เห็นอะไรนะฮะ ก็เหมือนแบบมันก็สร้าง damage แหละแต่เราไม่ได้เห็นไงว่ามันสร้างขนาดไหนเข้าใจไหม คือเรารู้ครับว่า skill มันปล่อยไปแล้วครับเนี่ยหมัดตรงสมางไปแล้วแต่เราไม่รู้ว่ามัน กำจัด enemy ฝ่ายตรงข้ามไปเยอะขนาดไหนนะไม่รู้เลยนะฮะ <laughs> คือรู้แค่ว่ามัน skill ไปแล้ว <laughs> นะครับไม่ได้เหมือนดัตอย่างเงี้ยที่แบบเอ้ยเราเห็นว่ามันกด stun นะเห็นว่ามัน skill โดนหรือไม่โดนนะครับผมแต่ไอ้บาวเจอร์ซี่เนี่ยไม่รู้ฮะ โดนไม่โดนไม่รู้ครับผมแต่มันปล่อย skill ไปแล้วฮะ อันนี้ก็ ประมาณนี้นะ ก็ยืนได้นะครับเห็นไหม ยืนได้นะ โอเคผมไปปล่อยดัตละ ต้องปล่อยเยอะๆครับทีม A ผมนี่เป็นทีมที่ meta มากๆนะ นี่มีตัว buff คีด้วยนะ โอเค แล้วก็บาวเจอร์เซ่เนี่ยผมเน้น damage ให้มันด้วยนะ ก็เลยอาจจะแบบไม่ได้ถึก มากครับแต่ว่ามันก็เป็นเกียร์เดียวกับเมริโอดัสผมอะ ใส่แบบเดียวกันเลยนะ มันก็เลยแบบว่าอาจจะเห็นข้อแตกต่างในส่วนของแบบ ค่าเกียร์เล็กน้อยนะคือเกียร์ผมมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ ผมก็เลยใส่ค่าเกียร์ไปค่อนข้างต่ำมันก็เลยตายง่ายด้วยนะฮะ หมายถึงบาวเจอร์เซ่นะ โอ้ชนะได้ชิวๆเลย ไทกะก็ ถ้าสมมุติว่าไม่มีเกียร์ใส่ให้มันก็จะตายง่ายเลยนะ ก็จะเป็นตัวที่จัดการได้ง่ายๆนะครับ ประมาณนี้นะ โอเคนะครับมา อันนี้คิดว่าไหวนะคิดว่าไหวนะครับ โอเคมา คือบาวเจอเซ่เนี่ยผม ก็ยัง ไม่ได้เห็นผลอะไรกับมันมากนะ รู้แค่ว่ามันเอามายืนเป็นตัวแทงได้นะครับ แต่มันก็ธรรมดาผมก็เป็นสายพลังอะ โอเค แต่ถ้าแบบเป็นสายว่องไวแล้วยืนถึกๆเนี่ยเนี่ย อันนี้ค่อนข้างจะเจ๋งนะเหมือนชินุบุผมไง ยืนถึกๆนะครับ แต่ก็ต้องอัพ max ก่อนนะ no item ได้นะ โอเคฝ่ายตรงข้ามเขาตัว damage น้อยมากครับถึงมีตัว damage เขาก็เป็นตัว damage ที่แบบจัดการง่ายๆครับเช่น ไอ้มาสไรเดอร์ ไอ้มาสไรเดอร์จำชื่อไม่ได้ฮะแต่เคยดูนะแล้วก็ตัว ในโคโลโบเรื่องเคนอะโจป่ะ อันนั้นก็จัดการง่ายๆครับผมเป็นตัวที่แบบงั้นๆ โอเคครับมากันต่อนะอ่ะทีมนี้ไหวแน่นอนฮะ ผมคนนึงนะที่รู้สึกว่าไอ้สลามเนี่ยนะครับค่อนข้างจะเป็นตัวหนึ่งนะที่ผมมองว่ากาก ในที่นี้หมายถึงว่ามันตายง่ายนะ
不断往前， You never way down. This is how I do it every day.
แต่ว่าอันนี้หลายคนจะแบบอาจจะรู้สึกว่าแบบมาเคืองผมแล้วว่าเอ้ยพี่สุ่มไม่ได้ก็เลยไอ้นี่หรือเปล่าเอาจริงๆไม่ใช่นะ คืออย่างไอดีเก่าผมเนี่ยถ้าผมสุ่มได้ตัวไหนมาแล้วแบบเป็นตัวแบบตัวเมนหลักของโคโลโบนั้นเนี่ยถ้ามันไม่เก่งจริงอ่ะผมก็ถอดออกจากทีมอยู่ดีนะ คือ ท่านผู้ชมดูได้เลยนะครับว่า ถ้าไม่ใส่เกียร์หลบหลีกให้มันนะมันจะเป็นตัวหนึ่งที่ไม่ได้เอามาทำหาเหวอะไรเลยฮะเหมือนเอามายืนโง่ๆครับผมเข้าใจว่าโดน stun สักแป๊บก็ตายเข้าใจว่า คือแต่ว่าเล่นเองเนี่ยอาจจะโหดแต่ตั้งรับเนี่ยอย่าไปหวังเยอะเข้าใจปะ ตัวมันค่อนข้างจะแบบอะไรครับเนี่ย คือมันค่อนข้างจะตายง่ายนะแต่มิลิมอย่างเงี้ยโอ้โหท่านผู้ชมผมอวยไส้แตกเลยนะแต่ถึงผมจะสุ่มไม่ได้ก็เถอะแต่บอกเลยว่าแม่งใช้งานได้จริง แต่ถึงพูดอย่างนี้ผมไม่ได้หมายความว่าตัวมันกากขนาดนั้นนะแต่ว่าคือตัวของมันเนี่ยเป็นตัวที่เอาไว้ช่วยทีมนะ เอาไว้ช่วยทีมเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้ไปโฟกัสในเรื่องของ damage เหมือนกับบอสจะเข้เข้าใจปะแต่ว่า ประเด็นมันอยู่ที่ว่าค่าหลบหลีกอะดิ คือผมอะเจอสลาม ตัวสลามเนี่ย ทุกตานะผมเห็นว่ามันโดน stun ทุกตาแล้วก็ไม่ได้ buff อะไรเลยครับผมมันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าการเอามาใช้ในเกมตั้งรับเนี่ยค่อนข้างจะลำบากนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกมเล่นเองเนี่ยน่าจะเหมาะสุดนะถ้าเอามาตั้งเป็นเกมตั้งรับเนี่ยเหมือนเอา มาทำไมไม่รู้อะ มันทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆฮะหรือว่าอาจจะต้องใส่เกียร์ที่ดีจริงๆซึ่งมันไม่น่าจะ ไม่น่าจะใช่แบบนั้นนะ คือปกติ Ranger เนี่ยมันจะเก่งได้เนี่ยไม่ได้ต้องพึ่งเกียร์ limited ขนาดนั้นเข้าใจไหม เกียร์ฟรีก็ยืนได้เหมือนเมริโอดัสผมเนี่ย เกียร์ฟรีก็ยืนได้ชิวๆเข้าใจปะ ถึงผมจะใส่เกียร์ limited ไปเกียร์หนึ่งแต่ว่าเกียร์นั้นเนี่ยมันก็ค่าเดียวกับเกียร์โล่เข้าใจปะ แต่แค่ค่ามันสูงเพราะว่าเกียร์โล่ผมอะมันน้อยไง ก็เลยใส่เกียร์ limited อันนั้นไปนะ วันนี้เสียงแปลกๆใช่ไหมหลายคนอาจจะสังเกตตั้งนานแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ไม่สบายครับผม รู้แค่นั้นแหละ ไม่สบาย ตอบแค่นี้น่าจะเดากันได้นะ เพราะว่า ผมค่อนข้างจะเครียดบ่อยด้วยนะครับช่วงนี้นะครับ มันก็เลยทำให้ผมแบบ น้ำมูกเยอะ พอน้ำมูกเยอะเนี่ย เชื้อโรคมันก็เยอะครับผม แล้วห้องผมมันก็มีฝุ่นเยอะไง มันทำให้แบบว่าผมแบบ ไม่สบายเลยนะครับ ติดเชื้อ ไม่เชิงติดเชื้อครับผม ติดไข้ นะครับ ประมาณนั้นนะ แต่ว่าคือส่วนใหญ่แล้วผมไม่ค่อยไปโรงพยาบาลหรอกนะฮะ ผมจะให้มันหายเองนะ แต่ถ้าใคร <laughs> ดูไลฟ์นี้อยู่ ไม่ใช่ดูไลฟ์ ดูคลิปนี้อยู่นะฮะ แล้วอยากจะทำตามอย่านะฮะ ไปหาหมอดีกว่านะ ไม่แนะนำนะ ชิบหายละ จะ no item สักหน่อยไอ้เหี้ย ฝ่ายตรงข้ามแม่ง ดันซะโอ้โห เละเลย ดันซะยับเลยฮะ แล้ว unit บินเขาเยอะมากนะ มีทั้ง2ตัวเนี่ย ตัวหนึ่งอัพ hyper ตัวหนึ่งอัพเป็น ultra นะครับ แล้วก็โอ้ดูดิ เต็มเลยดูดิ โอ้โหดู จะเยอะไปไหนครับนะ <laughs> แต่ว่าตัวมันเดินช้านะ นี่คือข้อเสียนะครับ สรุปบาวเจอเซ่ก็เหมือนไม่ได้รีวิวนะ เพราะว่า ผักกระเด็นก็ไม่ได้มีไง <laughs> damage ก็มีแต่ว่าคือมันมี damage เว้ย แต่เราไม่รู้ว่ามันสร้างได้เยอะขนาดไหนอะเข้าใจปะคือมันปล่อย skill ไปแล้วเรารู้ครับผมว่ามันปล่อย skill แรกไปฮะ รู้ว่ามันแบบหมัดตรงสมางใส่ enemy ฝ่ายตรงข้ามไป แต่ว่า แล้วไงอะ กูก็ไม่เห็นว่ามันฆ่าได้เนี่ย หรือว่า ถึงเห็นว่ามันฆ่าได้เนี่ย กูก็ไม่รู้ว่า ในทีมผมเช่นชินุบุผมอย่างเงี้ย อะ แซลลี่อย่างเงี้ย เอ้าใครเป็นคนฆ่าครับ เพราะว่า คือเราดูไม่ออกไง เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้ดูแค่ว่ามันยืนได้ก็พอนะ ตัวนี้ก็ถ้าให้ผมให้คะแนนจริงๆนะ ให้สักประมาณ 7.5 แล้วกัน เพราะว่ามันก็ยืนได้ไง เอามายืนแท้งยืนถึกได้นะครับ แต่ว่าถ้าแบบให้มันโหดเท่าคิริวเลย หรือว่าให้โหดเท่าดัต ให้โหดเท่าแบบตัวที่มันเก่งๆในปัจจุบันเนี่ยก็ เหมือนจะรู้สึกว่า ก็แค่แบบ เอามาใช้ชั่วคราวเฉยๆนะตัวเนี้ย ถ้าให้เทียบจริงๆนะ งั้นวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนละกันนะครับผมหวังว่าจะชอบกันนะ See you again goodbye ครับ